YimYamFamily
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะหนูยิ้มหนูแย้มนะคะจะไปขุดหน่อ <laughs> ตอนนี้เรากำลังนั่งรถอีต๊อกนะคะบ้านแม่ปุ๋ยเรียกรถอีต๊อกแล้วก็ปู่พ่วงแบบนี้เป็นที่นั่งแบบนี้นะคะเราก็นั่งกันหมดเลยแล้วดูแม่ปุ๋ยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะเมื่อกี้ฝนตกลงมาแล้วฝนก็หยุดนะคะเราก็นี่เลยถือโอกาสนี้เลยนะคะไปขุดหน่อกันนะคะ นี่ นั่งข้างหน้ากันเลยนะคะโอ้โหหนูยิ้มหนูแย้มชุดอุปกรณ์คือพร้อมเลยนะคะรองเท้าบูทนะคะ แล้วก็มีหมวกอย่างนี้ด้วยกันแมลงนะคะดู มีถุงด้วยนะคะเอาไว้ใส่หน่อนะคะ แล้วก็เรามีน้ำดื่มไปด้วย เดี๋ยวเราเดินทางกันก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราเอารถอีต๊อกนะคะจอดแล้วเราต้องเดินไปนะคะรถอีต๊อกเข้าไม่ได้นะคะ โหหนูแย้มพร้อมไหมคะ
Aha!
พร้อมหนูยิ้มพร้อมไหมคะ
Yeah!
พร้อมโอ้กอใหญ่มาก นี่นะคะหน่อไม้ก็คือเป็นต้นอ่อนของต้นไผ่นะคะเป็นหน่อโผล่ขึ้นมาจากดินนะคะมาหาเป็นครั้งแรกเลยนะเจอหรือยังมีใครเจอยัง
อ่า
หนูแย้มเจอหรือยังโหหนูแย้มไปไหน
โอ้
หนูแย้มดูเต็มไปหมดเลย
เนี่ยเขียวเขียวเนี่ย เขียวเขียวเนี่ย
เออเนี่ย โหไปเลยขุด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 
ไหนเจอไหมเจอไหม
เจอไหมเนี่ยโอ้ยเราเจอแล้วทุกคน เนี่ย ถ้าใครเจอแล้วนะคะก็แตะมันออกมาเลย ไหวไหมไม่งั้นก็หักก็ได้ดึงแบบนึงลงมาสองมืออย่างนั้นอะ อย่างนั้นแหละ
ไหวเลยเอาดินออก
ได้ไหม ได้ไหม
ระวังนะระวังนะ
โอ้
ว้าว โอ้ยอันนี้นี่คือเป็นหน่อใต้ดินนะเป็นสีขาวๆอย่างนี้อยู่เลยอันนี้อร่อย
อ่ะตอนนี้
อ่ะเราต้องเคลียร์ก่อนนะคะ
ดูแม่ปุ๋ยดูแม่ปุ๋ยทำมืออย่าเราอย่าเอามือไปนะ
เคลียร์พวก ใบไม้พวกดินออกก่อนเราจะรู้ว่าต้นมันอยู่ตรงไหนอุ้ยใหญ่มากเลยอ่ะ
โอ้ย ใจเลยแย้ม
โอ้ เอาตรงไหนเนี่ย
เอ้า เฮ้ยดูแม่ปุ๋ย อุ้ย เอ้า ใช่เลย เอ้าดูแม่ปุ๋ย ระวังนะ โอ้
อ่ะ
ว้า
เย้
วไหนดูสิ
ว้าว ขาวมาก
เอาหนูแย้มอยากได้บ้าง
อยากทำบ้างอ่ะ
เอาหนูยิ้มหนูยิ้มรับหนูยิ้ม
หนูยิ้มคะใส่ อ่ะ แล้วลองกดลงลองกดลงดูดึงลงมาไม่ใช่ เอออย่างนั้นแหละเอออย่างนั้นแหละ เย้ โอ้โห มันหลุดได้อยู่
เออที่จริงมันจะอยู่ตัวอยู่ข้างในนู่นเดี๋ยว
โหเอาใส่กระเป๋าไว้ ใส่กระเป๋าหนูแย้มไว้โอ้โหหนูแย้มได้แล้วคะเนี่ย
แย้มระวังมือนะ
นี่ ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนอีกหนูแย้มลงมาแย้มหักลงมาเลยไม่ให้หนูแย้มดึงอัน
แย้มดึงลงมาเลย
ลงมาเลย ลงมาดึงลงมา
ได้ไหม
โหหนูแย้มโชว์หน่อยค่ะ ว้าว โอ้โห ใหญ่มาก เอาใส่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวรอก่อนตาหนูยิ้มบ้าง
โอเค
ตรงไหน
ใหญ่ๆเลยสูงๆอ่ะหาสูงๆ เออ
โห โหสุดยอดเลย อุ้ยเราเจอเป็นดงเลย เยอะมาก
เดี๋ยวเขาฮักเขานี่มันฮักเขาไหนมันง่าย
ยิ้มแย้มถอยยิ้มแย้มถอยยิ้มแย้มยิ้มแย้มถอย อ่ะ ดึง
ว้าว
ว้าว สุดยอดเลยหนูยิ้ม หมุนหมุนโหหนูยิ้มโชว์หน่อย
ใส่ถุงเลย
ว้าว
โอ้โหใส่ถุงเองเลยเหรอ
โอ้
โอ้โห
ว้าว หนักมากโอ้ สุดยอดเลยป่ะหนูยิ้มไปเลย แซะแซะแซะแรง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 
หน่อยหนึ่ง
แรงแรง แรงแรง แรงแรง
หักดูดิ
ใช้มือใช้มือใช้มือยิ้มได้แล้วยิ้มใช้มือเอาเข้ามา โอ้ ไปหยิบเลย ถึงนั้นแล้ว โห ทำไมมันลูกใหญ่มัน
อุ้ยหนูแย้มอันนี้สวย
ใหญ่มากโหหนูยิ้มโชว์หน่อย
อุ้ยอันนี้สวย
พอหรือยัง
หางใหญ่มาก
เอาไหม
อันนี้หนูแย้ม
โหหนูแย้มจะเอานี้เหรอโอเคได้เลย
มือดึงเลย อุ้ยหนูแย้มอยากได้ลูกอันไหนอันนี้สวยนะ
เขาเรียกเป็นหางนะคะหนอ
อันนั้นแหละนั่นแหละหนูแย้ม
อ๋อปู่จะใช้
กรีดนิดหน่อย
เคียวนะคะกรีดนิด
อ่ะพอแล้วง้างเลย
นิดเดียวพอ โอเค
เอา
หนูแย้ม
ไหวไหมเฮ้ย โอ้
โห สุดยอดเลย
โอ้สุดยอด
ว้าวไม่ไหวแล้วเนี่ย
พอแล้วพอกินแล้ว
โอ้ ไหนดูสิ ได้เยอะไหมเราดูในกระเป๋าของแต่ละคนค่ะ โอ้ได้
ได้3 อันนอนดิน 1
กี่
นี่ไง
อัน
หางเนี่ย
หนูยิ้มหนูยิ้มได้อะไรอีก
อันใต้ดินก็มีฉันเจอใต้ดินด้วย
โอ้ใต้ดินก็มีนะ โอ้ดูในตะกร้าเต็มไปหมดเลยหนูยิ้มได้เท่าไหร่คะเนี่ย ได้1หาง 2หาง 3 หางได้เยอะมากๆเลยนะคะ
นี่ไงได้อีกอันหนึ่งนี่ไง
ตาหนูยิ้มละ หนูยิ้มขึ้นข้างบนอีกนิดนึง
แรงๆ
แรงๆ ไปอีก
หักดูดิได้ไหม
ดึงลงมา
ลงมา
อย่างนั้นแหละได้ไหม
มือเลย
โอ้นั่นไง โหอย่าลืมโชว์นะนี่หางใหญ่มาก
เย้
ว้า ว ใหญ่มาก พอแล้วนะเราได้เยอะมากๆเลย หนูยิ้มหนูแย้มขอบคุณคุณป้าด้วยขอบคุณนะคะ ที่วันนี้ให้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะมาบุกสวนเก็บหน่อแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะเราได้หน่อเยอะมากๆเลยเดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปแกะกันนะคะ เราถึงบ้านแล้วนะคะ โอ้ยหน่อน้อยเป็นหน่อใต้ดินนะคะ
ได้มาแค่หัว
อุ้ย เดี๋ยวเรามาดูหนูยิ้มหนูแย้มแกะก่อนนะคะตรงนี้ค่ะจะแกะง่าย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนปูนๆนี่อุ้ยสีขาวจั๊วเลย
เอาครั้งแรก
อุ้ยหนูแย้มเริ่มแกะง่าย อุ้ยสีมันขาวขาวค่ะทุกคน
ต้มจืดกันน้ำพริก
อุ้ยย่าบอกว่าจะทำเมนูต้มจืด
จืดหน่อไม้
กลิ่นหอมมากเลยค่ะทุกคน เนาะ กลิ่นหอมมากเลย
สดสดหน่อสดสด
โอ้ยหนูยิ้มเราเอาตั้งขึ้นขอดูหน่อยแม่ปุ๋ยจะบอกว่าเหมือนอะไร
อันนี้ได้หรือยัง
เห
ไม่ใช่
มือนเจดีเลยอ่ะ
หน้าเจดี
โอ้โหทุกคนมีความตั้งใจมากเลยนะคะ
อย่างนั้นแหละค่ะแกะตั้งแต่ตรงปลายมัน ตรงยอดมันก่อนไล่มันไป
หนูยิ้มหนูยิ้มได้แล้วค่ะมันอ่อนตรงนั้นมันอ่อนเดี๋ยวเราจะใช้ค่ะ เนี่ยมันตรงนู้นในอ๋อได้แล้วค่ะหนูแย้ม
โอเค
วางเลยค่ะ
ว้าวสวยๆทั้งนั้นเลย
โอ้ ยได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะหมดหรือยังอะคะ โอ้
โอ
อันสุดท้าย้เอาแกะต่อค่ะ
สนุกมาก
ว้าวเสร็จแล้วนะคะได้ทั้งหมดกี่หางวันนี้ที่เราไปขุดหน่อมา1 2 3 4 5 6 7และก็8นี่นะคะเล็กๆนี่นะคะ นี่คือทั้งหมดเนี่ยโอ้ยไม่ยกไม่ไหว
เล็กๆนั่น
หนักมาก โอ้ได้เยอะมากค่ะแล้วแต่ละหางก็คือใหญ่มากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปสอบถามก่อนหนูยิ้มเมื่อกี้ไปขุดเป็นไงบ้างคะ
สนุก
สนุก
อ่าฮะ
มันยากไหมคะ
ไม่ได้ขุดแค่3 อันนี้
หนูแย้มนะคะเป็นไงบ้างคะ
สนุก
สนุกนะคะ
ดูสิทำหน่อขึ้นมาใหม่
ประกอบหน่อเข้ามาใหม่ เอาเปลือกมาซ้อนๆกันนะคะโอเคเดี๋ยวเรานะคะขอตัวลาไปล้างหน่อไปทำอาหารกันก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย